สวัสดีทุกๆคนนะคะ เมย์แสงสิริโกมลค่ะ คลิปนี้นะคะ เมย์จะมาบอกข้อมูลของพระกริ่งเป็งย้งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมข้อมูลกันเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงสุดยอดพระกริ่งของหลวงปู่โต๊ะ ทุกคนต้องรู้จักชุดพระกริ่งพระชัยวัฒน์เป่งย้งรุ่นแรกปี 2520 ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมในวงการพระเครื่องอย่างมาก ผู้ที่สร้างพระกริ่งรุ่นนี้ก็คือคุณประชาศรีวินยูนนท์หรืออาจารย์เป่งย้ง ท่านเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงปู่โต๊ะ ท่านได้ไปศึกษาวิธีการสร้างพระกริ่งจากอาจารย์นิรันดร์แดงวิจิตรผู้ซึ่งได้รับการถ่ายทอดศาสตร์การสร้างพระกริ่งจากสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์โดยตรง พระกริ่งเป่งย้งเป็นกริ่งที่สร้างตามแบบฉบับพระกริ่งวัดสุทัศน์และได้เททองหล่อณพระอุโบสถวัดสุทัศน์ อาจารย์เป่งย้งนั้นเวลาจะสร้างพระท่านจะใช้ชนวนที่ดีมากๆ และเกจิปลุกเสกต้องเก่งจริง นั่นคือหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี เพื่อทำให้พระกริ่งมีพุทธคุณสูงมากที่สุด พระกริ่งเป่งย้งจึงเป็นที่นิยมของวงการพระเครื่อง ใครที่อยากจะนำมาครอบครองต้องจ่ายเงินหลายๆแสนบาท ตอนนี้พระกริ่งเป่งย้งจึงกลายเป็นสุดยอดพระกริ่งของเมืองไทยไปแล้ว แต่อาจารย์เป่งย้งไม่ได้สร้างพระกริ่งเป่งย้งแค่รุ่นเดียวนะคะ ท่านได้สร้างพระกริ่งเป่งย้งรุ่น2ด้วย พระกริ่งเป่งย้งรุ่น2หรือที่เรียกว่าพระกริ่งเดชาดิศรออกที่วัดราชคฤห์วรวิหารในปี 2534 ชื่อเดชาดิศรนี้ตั้งชื่อตามผู้ที่สร้างพระอุโบสถในวัดราชคฤห์คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรค่ะ พระกริ่งรุ่นนี้อาจารย์เป่งย้งได้ใช้ชนวนพระกริ่งเก่าของวัดสุทัศน์ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีเป็นชนวนหลักในการหล่อ เพราะตามสูตรของอาจารย์เป่งย้งชนวนที่นำมาทำพระกริ่งต้องดี ซึ่งท่านได้สร้างพระกริ่งเดชาดิศรรุ่นนี้ ตามสูตรการสร้างพระกริ่งของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์เลยค่ะ และยังได้ทำพิธีปลุกเสก2วาระ คือปลุกเสกที่วัดสุทัศน์และที่วัดราชคฤห์วรวิหารค่ะ ที่สำคัญพระกริ่งรุ่นนี้ปลุกเสกโดยหลวงพ่อชำนาญวัดราชคฤห์ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สามารถล่วงรู้อนาคตและทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ และที่สำคัญนะคะ ท่านไม่จับเงินจับทอง ตอนที่ท่านมรณะแล้วมีคนไปเก็บกวาดกุฏิแบงค์10 บาทยังอยู่ในซองทำบุญอยู่เลยค่ะ ปลวกกินจนหมดทำให้ท่านเป็นที่นับถือของคนตลาดพลูค่ะ พระกริ่งเป่งย้งรุ่น2นี้ชนวนมวลสารดี อีกทั้งพิธีก็ดี ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่เริ่มสะสมพระเครื่องนะคะ เป็นกริ่งที่น่าบูชาอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาไม่แพงค่ะ แต่อาจจะหายากหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีหมุนเวียนในท้องตลาด ถ้าได้เจอก็อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลของพระกริ่งเป่งย้งนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ